โรคราสนิมในผักบุ้ง EP 2 มีวิธีการแก้ไขยังไง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับจาก EP ก่อนนะครับ EP ที่แล้วนะครับก็คือน้าโทนี่นะครับปลูกผักบุ้งนะครับที่แปลงนี้นะครับ แล้วก็เกิดโรคราสนิมขึ้นมานะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ไม่สามารถทานได้เลยนะครับผมนะก็เสียหายนะครับว่าจะตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับพอดีได้ตัวนี้ครับเจนแบกนะครับหรือว่าบาซิลัสซับทิลิสนะครับสายพันธุ์ BM01 นะครับตัวเนี้ยนะครับที่เป็นชีวภัณฑ์นะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของเชื้อรานะครับที่ทำให้เป็นสาเหตุเกิดโรคนะครับราสนิมในผักบุ้งนะครับก็เลยลองทำการฉีดพ่นดูนะครับให้ดูย้อนนะว่าเราฉีดพ่นจริงนะครับพอฉีดพ่นนะครับเวลาผ่านไปนะครับผมก็ฉีดพ่นทุกวันนะครับประมาณ 3 วันนะคือเกิดโรคเนี่ยต้องประมาณ 3 วันฉีดทีนะครับ3วันฉีดที3วันฉีดทีนะครับขยันฉีดนะแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่เป็นก็คือค่อยๆ7วันค่อยๆฉีดทีนะครับตอนนี้ครับพามาดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมนะครับผลลัพธ์ที่ได้นี่ครับผมไอ้ต้นที่มันเป็นโรคอ่ะเราก็ได้ดึงทิ้งไปหมดแล้วด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ปกติต้องถอนทิ้งทั้งแปลงตอนแรกมันลามทั้งแปลงเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นี่มันก็ยังมีหลงเหลือนะครับนี่มันก็ยังมีหลงเหลือบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับดูภาพรวมนะครับภาพรวมนี่คือเขียวขจีนะครับผมนี่คือทดลองใช้จริงนะครับผมนะครับทดลองใช้จริงๆนะครับดูดิภาพรวมก็คือเขียวอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่ใช่ป่ะไม่ใช่น่าจะเป็นพวกหนอนชอนใบมากกว่านะครับเนี่ยน่าจะเป็นหนอนชอนใบนะทานได้แล้วนะครับผมดูดิทานได้นะครับผมแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเคมีโอ้โหประทับใจมากนะครับก็เลยอันนี้คือทดลองใช้จริงๆใช้เองด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือไว้ตัดทานเองด้วยทำกับข้าวกินเองด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะครับเนี่ยดูนะครับนี่ โอ้โหอย่างเงี้ยครับน่าทานนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรียนรู้มาก็คือผักบุ้งนะครับตัดไปแล้วคือเราอย่าไปดึงทั้งต้นนะครับวิธีการนั่นก็อย่าไปดึงทั้งต้นเราตัดไปนะครับตัดไปแล้วเนี่ยแตกใหม่ครับอันนี้คือไม่ได้ปลูกใหม่นะไม่ได้ปลูกใหม่นะครับแตกใหม่ขึ้นมาเองนะครับนี่คือเดี๋ยวตัดอีกก็เป็นรอบ2นะครับเดี๋ยวรอบ3รอบ4จะได้หรือเปล่านะและที่สำคัญถ้าเจอโรคก็นี่เลยครับเจนแบกนะครับบาซิลัสซับทิลิสนะครับแนะนำเลยใช้แล้วได้ผลจริงนะครับไม่มโนนะครับใช้ได้จริงก็ลองใช้กันดูนะครับเจนแบกนะครับมีทั้งไซส์อันนี้ไซส์100 กรัมนะครับแล้วก็มี500 กรัมแล้วก็1กิโลลองไปใช้กันดูก็คือวิธีการใช้อัตราการใช้ก็คือ100 กรัมนะครับต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ที่สำคัญครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านโทนี่หมวกฟาง X กับอเกษตรนะครับเราจะส่งทุกวันนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็ส่งครับโทนี่หมวกฟางครับขายด้วยหัวใจมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับขอบคุณที่หนุนครับ